수 없어요. 당신은 그런 생각은 안 했나요? 언제쯤에 그대를 다시 보게 돼.
วันนี้นะคะก็มาบ้านแล้วก็เดี๋ยวจะถ้าอะไรลงตัววันนี้จะมาติดไฟเพิ่มอีกแล้วนะคะก็ถ้าอะไรลงตัวเดี๋ยวจะไปรับแมวมาเลยแล้วก็มาแบบนอนเอาเลิกเอาชัยเดือน9นะคะแล้วตอนนี้คือ SK Home มาส่งตรงนี้เพิ่มแล้วนะคะก็เดี๋ยวให้เขามาลองวางเพราะว่านั่งอย่างเงี้ยคือถ้ามันนั่งไปตรงเนี้ยมันไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ก็เลยต้องเพิ่มนะคะความเกาหลีเกาใจของเราก็ ไปแล้วนี่มาตุ้ง พอดีอยู่นะ
เขามีน้ำหนักอยู่นะครับ
ตอนแรกมองว่าแบบอาจจะไม่เกาหลีเกาใจหรือเปล่าแต่ก็เข้ากันนะคะเขาก็จะเป็นตัว L มาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็มันก็ไม่ได้ดูเล็กเกินตอนแรกคือรู้สึกว่าข้างหน้าบ้านอาจจะเล็กไปหรือเปล่าสำหรับแบบมี L ขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่โดยรวมตรงนี้คือน่ารักมากแบบแสงเสริงบ้านคือแบบเกาหลีเกาใจมากเลยเนาะเดี๋ยวตอนนี้เรารอช่างไฟมาแล้วก็เดี๋ยวจะติดไฟที่ซื้อมาจากอีเกีย เดี๋ยวค่อยรีวิวกันแล้วกันเนาะว่าติดไฟอะไรยังไงบ้างเพราะว่าการเพิ่มไฟเนี่ยก็ค่อนข้างยากไม่สามารถแบบเจาะได้อะหมายถึงว่าเจาะเป็นสวิตช์ไฟจริงจังได้เพราะมันจะใช้แบบ ปูนเนาะมันเป็นปูนอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นสวิตช์แบบเปิดปิดอย่างที่เห็นแล้วก็เดี๋ยวอีกที่หนึ่งอ่ะก็เดี๋ยวจะรีวิวว่าเป็นยังไงเป็นไฟแบบ tack light ใช่ไหมแบบปิ้งปิ้ง แล้วก็คือเป็นคนที่เป็นบ้านเรียกว่าเป็นบ้านที่กินอะไรก็คือถ้าอร่อยก็ซ้ำเดิม หนังไก่
ฉันพูดอย่างจริงจัง ฉันเลยปลื้มนะ จองบง แม่ถามพยาบาลว่าการผ่าตัดโอกาสผิดพลาด
ลองที่รองขาใหม่อันใหญ่มากแล้วเขาค่อนข้างนูนกว่า ดูดวิญญาณสุดๆ สมมตินั่งตัดคลิปอ๋อสมมตินั่งตัดคลิปก็คือนี่เขาเรียกนอนตัดคลิป อ๋อท่านี้ นะคะก็มีพี่ที่เป็นช่างไฟนะคะเราจ้างมาติดแบบเขาเรียก track light ปะที่ให้แสงแบบส่องหน้าหรือว่าส่องแบบรูปภาพอะไรอย่างเงี้ยแบบ in detail อันนี้ก็คือซื้อมาของอีเกียนะคะแล้วก็มาจ้างช่างไฟติดแล้วตอนแรกอาจจะติดหน้าบ้านตรงนี้ทุกคน ตรงโซฟาแล้วก็ส่องข้างหน้าแต่คือตอนนี้ไฟตรงนี้มันประมาณ6 7 8 9 10 11คือ11ดวงแล้วเรารู้สึกว่ามันอาจจะแอบเกินไปนิดนึงเราก็เลยเปลี่ยนเป็นที่ซื้อมาไปติดที่ห้องสตูห้องหนึ่งแล้วก็ห้องนอนห้องหนึ่งนะคะเพราะว่าประมาณนี้ก็รู้สึกว่าสว่างแล้วนะคะก็เลยคิดว่าโอเคไปแบ่งที่อื่นบ้างแล้วก็ไฟตรงอีเกียตรงนู้นนะเขาไม่ได้แถมโคมไฟมาให้อะซึ่งเราก็อาจจะไม่ได้ดูเองอะไรเงี้ยแต่ไปดูในอินเทอร์เน็ตมาแล้วคือไฟตรงนั้นสามารถแบบเปลี่ยนเป็นหลอดแบบ RGB ได้เป็นแสงๆอื่นๆอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวลองสั่งมาติดแต่เดี๋ยวไปดูที่โฮมโปรก่อนนะคะว่ามีหรือเปล่าแต่ถ้าไม่มีเดี๋ยวจะสั่งผ่านอินเทอร์เน็ตก็มีวันนี้ที่มาทำอีกอย่างหนึ่งคือมุ้งจีบนะคะที่ประตูหน้าบ้านเพราะว่าประเด็นคือมีตรงนี้แบบพอเลื่อนมุ้งมาแล้วมันติดมันชนมันปิดไม่ได้นะคะหมายถึงว่าเราจะออกข้างนอกเราจะปิดด้วยอ่ะเพราะว่าแก้วอ่ะติดมุ้งจีบตรงนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคนเราจะใช้ประตูนี้ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเหมือนพอถ้าสมมุติว่าเราเอาแมวมาเงี้ยเราปิดมุ้งจีบแล้วเราก็ออกข้างนอกแล้วพอเราเปิดเข้ามาเรายังมีมุ้งจีบกั้นแมวไว้เข้าใจลงปะกั้นแมวไว้หมายถึงว่าเรามองเข้ามาว่าแมวไม่ได้อยู่หน้าประตูอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากลัวแบบแมววิ่งออกไปอะไรประมาณนี้แต่จริงๆแมวที่บ้านอะไม่ค่อยวิ่งแอบกลัวแบบวิ่งเข้าในบ้านด้วยซ้ำแต่พอมาอยู่บ้านใหม่อะเรารู้สึกว่ากันไว้ก่อนประมาณนั้นนะคะเราก็เลยจะนึกภาพตามก็คือเราจะปิดเราออกไปแล้วนะออกไปข้างนอกแล้วก็ปิดมุ้งจีบแล้วก็ปิดประตูอีกครั้งหนึ่งสมมุติว่าเราเปิดเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหมเราก็เจอมุ้งจีบที่ปิดอยู่แล้วเราก็จะมองเข้ามาเห็นว่าโอเคแมวไม่ได้อยู่หน้าบ้านแล้วก็เลื่อนอะไรแบบนี้นะคะตอนนี้นะคะลูกสาวลูกชายก็กำลังจะเข้ามาตื่นเต้นอ่ะคือเหนื่อยมากๆเลยเพราะว่าขนของอะไรเงี้ยเก็บแบบอะไรที่แบบต้องการเอามาเลยเจ้าของบ้านตัวจริง
โอ้โหน้องโอ้
ตื่นเต้นไหมลูก
อุ้ยอุ้ยเห็นห้องน้ำแมวโอ้โหโอ้โห
ๆตื่นเต้นไหมล
ตื่นเต้นตื่นูเต้นดู
กๆ
ดู
ตื่นเต้นไหมบ้านใหม่ของเรา แม่พาไปโซลิฟวิ่ง แม่จะยกไงดีแม่จะยกนี่โอ้โหหนักมาก นี่สวยไหม หนึ่งสอง
โอ้โห
โอ้โห โห มันกล้ามากเลยนะ
โอ้โหปุก
มันเดินไปแบบเหมือนกล้าหาญมาก
ห้าวหาญมาก
ใช่ เดี๋ยวแม่ไปแกะไอ้นี่ให้
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยตามพี่ตามพี่
ตามพี่คานต่ำ
โอ้สองพี่น้องตำรวจ น้องตังไปไหนลูก โอ้โหโอ้โหสำรวจสำรวจก่อนสำรวจก่อน
ตามกันไปติดๆ
อือหือนี่คุ้นเคย
อุ๊ยให้รู้เลยว่าประมาณนี้อย่าไปสะกิดนะเดี๋ยวพัง
คุ้นเคย อุ้ยอุ้ยใครวะ อุ้ย
ตอนนี้ได้ความว่าบ้านเราแสงสวยมากๆ คืนนี้ตอนกลางคืนนะทุกคนแล้วก็ปิดม่านหมดแล้ว หรือว่าแสงไฟเนี่ยทำให้แสงกล้องสวยไม่รู้นะ มันไม่ใช่ขาวแบบขาวไปเลย
แสงสวยจริง
แต่แสงในกล้องอะคือสวยจริง ตอนนี้นะคะ บ้านเรานะคะ minimal style นะคะ แต่หันมาทางนี้ก็คือมินิบิ๊กซีแล้วจ้าครบทุกอย่างแต่จะแกะของเล่นใหม่ให้แมว
อันนี้ส่งข้าวเหรอ
ใช่ เปิดแล้วก็รีบปิด แก้วกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ พอแมวมาปุ๊บก็จะต้องพูดว่าเปิดแล้วก็รีบปิด อันนี้จ้า ปุ๊กตัง เยอะเลย โอ้ยทำไมข้าวเราจานเล็กอะทำไมข้าวพี่ฮอจานใหญ่ และไม่ไหวหิวมาก เอาดีๆน่ากิน
อืมนี่เลย
น่ากินเวอร์ โอ้โอ้โอ้โห ตัวนี้ไม่เบาตัวนี้ไม่เบา
อืม
ตัวนี้ไม่เบา อีกตัวหนึ่งก็คือ แต่ยังโหลดต่ำอยู่ก็คือมีความกลัว ข้าววันนี้นะคะ กินข้าวคลุกกะปิก่อน
ไม่บอกไปเราว่านามีตั๋วแล้วของอีซันฮีเหรอพ่อกูเขาว่า ซันอูให้ยืมเทปมา ไปกับใครอ่ะ ซันอูขอบใจเพื่อน
ฉันไม่ไปกับนายหรอก
ตามแม่มาเร็ว
ว้าว
โมสวยจัด
สวยมาก
แล้วเหลือได้อีกตั้งหลายใบ ก็คือที่ขนมาใบเดียวมีเหตุ เพราะว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะไปอีเวนต์ของ Dior พอดีนะคะ วันมะรืนนี้ แล้วก็คิดว่าจะอยู่แบบยาวถึงมะรืน ก็เลยเตรียมเสื้อผ้าสำหรับการไปงาน2วันนะคะ ก็คือพรุ่งนี้กับมะรืนของเรา วันนี้เรียกว่าแบบเหนื่อยสุดๆไปเลยทุกคน ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็คือของที่ขนมาก็เริ่มจะกระจัดกระจายของแหละ แล้วก็จะ เอาของบางอย่างที่เอามาเนี่ยจัด แล้วก็วางข้าวของนะ อันนี้แมวก็คือ เอาตรงๆคือปลุกอะ กลัวมาก กลัวแบบกลัว everything แต่น้องตังอะเขาชอบข้างบนใช่ไหม เขาเป็นคนเดินขึ้นมาเอง แต่ว่าปลุกอะยังกลัว คือเหมือนหลบหลังม่านเป็นแบบเหมือน safe zone อะไรเงี้ย เจอม่านก็คือวิ่งเข้าหาม่าน เดี๋ยวเราก็จะ unpack ของบางอย่างที่เอามานะคะ เช่นอันนี้ เครื่องหอม อันนี้น้องต้อมให้มาเป็นของขวัญขวดแบบ in detail สุดๆ ตลกชะมัดเลยอ่ะ
ไปไหนนะลูก อยู่หลังบ้าน
ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย นำแม่ขึ้นไปเลย ไปทางนู้น ไปทางนู้น ไงไหมคะ สุดๆไปเลย ก่อนจะจบ1วันที่ยาวนานนะคะ ตอนนี้ก็คือเก็บพี่ฮอกปูเตียงแก้วจัดห้องน้ำนะคะ เราก็คือสามารถใช้ห้องนอนนี้ได้แล้วเนาะ
เร็วเร็วเร็ว
มาแล้วโอ้ย
เร็ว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 
มาแล้วมาแล้ว
เร็วเร็ว
ไม่รู้ดูไม่รู้เห็นเปล่า
เร็วเร็วเร็ว ดูทำหัวโอ้ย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  โอ้ยหนักหนักหนักเร็ว
มันหาทางออกไม่ได้
โอ้โห
อยู่เป็นชุดๆเลย
มือ
มือ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เก่งมากมือ เก่งมาก เออ ได้แล้วลูก
กลัวมันกลัว มันกลัวจริง อันนี้นะคะก็อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะปุ้ย พี่บุ๊กปุ้ยพี่บุ๊กปุ้ย Good morning ค่ะทุกคนเช้านี้ ที่บ้านใหม่ ทุกอย่างเกือบจะ happy ending นะคะ ก็มีพี่ปุก ที่ยังแบบว่าว้าวุ่นใจอยู่ สนไหมล่ะ นี่ไงนักสำรวจ ไม่ได้นะลูก หืสว่างขึ้นไหมจะใส่อันเนี้ยลงไปแล้วค่อยตักออก จะบอกว่าใครที่มีแบบว่าผงชาแบบชาสีส้มแนะนำอีกก็บอกได้นะ ที่แก้วอ่ะกินอันเนี้ยเพราะว่าเขาเป็นแบบผงชาแบบ 0% แบบเป็นสีส้มๆเลยแล้วเรามาใส่นมเองอะไรแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่ารสชาติโอเคแล้วก็ตื่นแบบตาค้างได้ดีมากๆหยิบอันนี้มาด้วยเป็นชาเขียวอะแต่ยังไม่เคยกิน นิดหน่อย ไม่เยอะมากเดี๋ยวเราให้ส้มๆอ่ะแบบเดี๋ยวเราให้น้ำส้มๆออกมาแล้วก็กินได้เลย มีแม้แต่กระทั่งถ้วยใส่อันนี้ แต่ชาส้มเราได้แล้วนะ ที่กินประจำช่วงนี้ก็คือจะทำแค่นี้เลย ก็ใส่นมเข้าไป ว้า จะบอกว่าไฟสีนี้สวยมากๆ อันนี้ก็คือเอาหลอดไฟข้างบนมาเปลี่ยนแล้ว
อืมแต่ว่าส่องอย่างนี้พี่ว่าก็ไม่แยงตาแล้วนะ
ใช่ แต่ก็สว่างอยู่ดี
นี่ไงที่พี่บอกเมื่อวานว่าจะสวยอุ้ยตัง
สวยมากเลยอ่ะ อุ้ยชนละ
อุ้ยสวยจริง
ตามมือ <laughs> ชุดนอนมาเลย กลับมาจากอีเวนต์แล้วนะคะ ทุกคนรีวิวการไปงานอีเวนต์ครั้งแรกของบ้านใหม่นะ ในงานเขาให้แบบดอกไม้จริงมาด้วยนะคะห่อดอกไม้แบบนี้ หอมมากแล้วก็เดี๋ยวเราเอามาจัดไหมใส่ ว่าแจกันเรามีอันเดียวเอง จะบอกว่าไปงานครั้งแรกวันเนี้ยใช้เวลาน้อยมาก รู้สึกว่าอาจจะเพราะว่าช่วงเวลาที่เขาจัดด้วยนะคะ ใช้เวลาไป20กับ 20 นิดๆวันนี้ไปงานแบบว่าน้ำหอมยืดเดี๋ยวเราจะแกะน้ำหอมตัวใหม่เลยนะคะ All of Me กลิ่นหอมมากถ้าใครที่ชอบแนวแบบกุหลาบอะไรแบบเนี้ย คือเขาก็เลยจัดแบบดอกไม้มาให้แบบนี้ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาเกือบตี 3แต่ว่าเพิ่งกลับถึงบ้าน พอดีว่าไปข้างนอกมาไปบ้านเจอ้อมาดามเมาส์นะคะ แล้วก็เมายาวจริงๆนะคะ แต่ว่าพอกลับมาถึงอะพัสดุมาส่งแล้วคิดว่าค่อนข้างเข้ากับบ้านเลยก็จะมาเห่อกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นที่รองทรายแมวที่สีแบบดีมากๆนะคะ เป็นสีโทนแบบน้ำตาล แล้วก็ซื้อมา2อันนะคะ เอาไว้ข้างล่างอันหนึ่งเมื่อกี้เอาไปตั้งแล้ว มันก็จะขนาดเล็กกว่า แต่อันเนี้ยจะเอาไปไว้ห้องนอนนะคะ เพราะว่าสีเข้ากับพื้นอะไรแบบนี้ แต่ว่าอันเนี้ยก็สีสวยแล้วก็แบบน่าเอามาเห่อใช่ไหม แต่มีอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าพอแกะมาแล้วก็มาเปิดคลิปกันหน่อยก็นี่เลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งของที่น่ารักอยู่นะ มันคือที่เปิด นี่ อันนี้คือกล่องใส่ทิชชู่ของจริงนะคะ เป็นอุ๊ย เป็นแม่เหล็กด้วย นี่เดี๋ยวประกอบร่าง อันนี้คือสั่งมา2อันนะคะ จะเอาไว้โต๊ะตรงนั้นด้วย เห็นปะสีเข้าหรือว่าอันเนี้ยไปไว้ตรงข้างหลังก็น่าจะเข้า แล้วก็อีกหนึ่งอันนะคะ ก็มีความแบบคุมโทน บอกแล้วว่าเวลาเราไปอะไรเนี่ย เราจะไปสุดมากๆ อันนี้คือถังขยะนะคะ ที่มีความมินิมอลมินิใจ อันนี้จะเอาไว้ห้องนอน ประกอบร่างเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นั่นเอง แล้วก็รู้สึกว่าเอาแบบนี้มาเพราะว่าบางทีเราทิ้งขยะเราไม่ค่อยชอบแบบว่าเปิดฝาแบบเนี้ยแบบต้องเปิดอันเนี้ยคือแบบสมมุติว่าแบบเช็ดหน้าอะไรเงี้ยก็โยนโยนโยนใส่ อุ๊ยง่ายดีนะคะร้อยนะคะอันนี้ก็คือใหญ่ขึ้น ค่อนข้างเยอะเลย อันนี้คือเอาไว้ใช้ในห้องครัวได้เพราะว่า มันเป็นอย่างนี้มันง่ายอะแบบเนี้ย อันนี้ลองสั่งแบบว่า 7 Day Delivery มาดู ก่อน ตอนนี้ทีวีมาแล้วนะคะ อะไรก็ดี ดูเวอร์มากใช่ไหม แต่จริงๆแล้วคือบ้านตอนนี้ยังไม่มีแก้วอะไรเป็นของตัวเองเลยนะคะ นอกจากแบบแก้วชาที่เอามาจากบ้าน อันนี้คือแก้วที่แบบว่าเขาส่งของขวัญให้เป็นแบบมอบ built-in เนาะ ก็ได้ใช้ Cheers ทุกคนตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปซื้อของเข้าบ้านก็คือมีบางอย่างที่ต้องซื้ออีก เช่นกล่องไม้อันนี้นะคะก็คือเป็นกล่องใส่ทิชชู่ใช่ไหม แต่ว่าต้องเป็นทิชชู่แบบแผ่น ก็เลยยังไม่ได้ใส่ ตั้งแต่ซื้อมาก็ยังไม่ได้ใส่นะคะ แล้วก็มีหลายอย่างที่จะไปซื้อ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มีออกไปข้างนอกด้วย แล้วก็เดี๋ยวออกไปหาอะไรกินนะคะ ซื้อของใช้ แต่ว่ามีอีกสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าบ้านอะยังไม่มีก็คือกระจกเต็มตัว หมายถึงว่าชั้นล่างอะทุกคน ชั้นบนมันมีใช่ไหม แต่อย่างเมื่อกี้คือเรากำลังจะออกไปข้างนอกใช่ไหม ขนแมวติดเต็มขากางเกงนี่เลย นี่คือถ้าไม่มีอะไรเงี้ยเราก็จะแบบไม่ได้แบบ detail อะไรประมาณนี้ แต่จะบอกว่าเมื่อวานเนี้ยส่องกระจกไว้แล้วแหละว่า 10.10 จะกดนะคะ แล้วก็เอามาตั้งมุมไหนสักมุมเดี๋ยวค่อยอัปเดตกันว่าเราซื้ออะไรมาบ้างนะคะ และจะบอกว่าปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะคะตอนแรกอะคือขนแมวมาใช่ไหมก็กลัวแบบว่าแมวผิดที่ก็จะแบบว่าพาไปไปกลับกลับใช่ไหมลองดูก่อนแต่ว่าฮอบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะสับสนก็เลยตอนนี้ก็ไม่ได้พาแมวกลับนะคะเพื่อให้แบบคุ้นชินกับบ้านตอนมาเนี่ยคือกังวลพี่ปุกมากอีกตัวหนึ่งอะตัวสีเทานะคะแต่ว่าพอ ผ่านไปวันกว่าๆเงี้ยปุกมันก็เริ่มชิลนะคะแล้วเราอะมีเขาเรียกว่าตุ๊บประตูแมวนะคะที่ติดไปก็ปุกก็ใช้ได้เว้ยแต่ว่าน้องกระตังเนี่ยตัวขาว นางใช้ไม่เป็นประมาณแบบ2 วันอะวันนี้นะคะวันแรกที่เข้าออกเองได้นะคะแบบเราไม่ต้องแง้มไม่ต้องอะไรเลยคือแบบเปิดเข้าออกเองได้นะคะก็เริ่มชิลแล้วเพราะว่าถ้าแมวไม่ชิลอะแก้วก็จะไม่ค่อยชิลนะเป็นโรคจิตมากๆเลยแต่ว่าพอตัก อะไรนะปล่อยลงเดี๋ยวนี้ไอ้นุช ใช่ปล่อยลงเดี๋ยวนี้แล้ววันนี้พี่ฮอใส่เสื้ออะไรไม่สนใจอยู่แล้ว
อืม อยู่ไหม
<laughs> ดูสิ ไม่สนใจอยู่แล้วไปเดี๋ยวเราออกไปหาของแล้วก็ซื้อของกันค่ะ
돌아와줘요.
มาเร็ว สุดท้ายนะไม่ได้แวะท็อปเพราะว่ามัวแต่ไปนั่งกินหม่าล่าจนท็อปปิดเสื้อผ้ามานะคะ ได้ชุดใหม่มาเป็นเดรสสีเขียวๆแบบนี้แล้วจะบอกว่า H&M อ่ะตอนนี้เขามีโปรโมชั่นก็คือเหมือนแบบว่าซื้อพวกเครื่อง กิฟแบบเนี้ยเขาก็จะซื้อ2แถม1กิฟหนีบผม มาต่อกันที่ของเห่อว่ามีอะไรบ้างแต่ก็คือขนม ของพี่หออ้วนมาแล้ว
เปิดประตูลงมาแล้วก็ง่าย ได้ยินเสียงก็เดินลงมาเลย
นี่ขนมของพี่หอ น้ำยาล้างจานขวดบิ๊กบึ้ม แบบไร้ขอบด้วยนะน้องแก้วจะโชว์ฝีมือการหุงข้าว
ในไมโครเวฟ
ในไมโครเวฟใช่ก็เลยซื้อข้าวมาอันนี้ฮอเลือกฮอบอกว่าเขาเขียนว่าข้าวหอมมะลิเนยถั่วเดี๋ยวต่อไปในอนาคตเราต้องพกถุงแบบจริงจังถ้าเราอยากเป็นแม่บ้านแม่เรือนไปช็อปแล้วก็นี่เลยนะคะสิ่งที่เราจะต้องการไปก็คือหาทิชชู่ใส่ลายแบบนี้แล้วก็ลายแบบนี้ ไม่เลือกอย่างอื่นเลยก็บ้านต้องการความมินิมอลมินิใจแต่ว่า เวลาซื้อของก็คือ ลายน่ารักต้องมาเป็นที่หนึ่งแล้วก็เผื่อเห็นไหมไม่ได้จริงด้วยนี่ใหญ่กว่าเยอะเลยทิชชู่ตอนแรกกังวลว่าแบบไหนแสดงว่าน่าจะใส่ได้แต่แบบเล็กๆบีทาเกนบีทาเกนบีทาเกนนะคะของพี่ฮออีกแล้วแหละคือตอนแรกอะห้องครัวตรงโซนครัวที่ล้างจานอะเราอยากจะเปลี่ยนแบบอ่างน้ำให้มันแบบฉีดๆอะไรเงี้ยแต่ซื้อมาใช้ก่อนเพราะว่ามันแรงมากมันแรงแล้วมันกระเด็นอะเขาเรียกว่าอะไรอะน้ำพอลงมาปุ๊บแล้วมันก็ชึกเลยเดี๋ยวใช้ก่อนเพราะไหนๆเขาก็ให้มาแล้วอะเดี๋ยวพอแกะออกน้องก็จะไม่ได้ใช้แล้วสีแบบน่ารักมากไม่รู้มันโฟกัสหรือเปล่านะ เป็นโทนชมพูพาสเทลแบบนี้นะคะซื้อเพราะอะไรทุกคนน่าจะทายถูกน่ารักไงคะอันนี้จะเอามาไว้ในห้องน้ำข้างบนมันเหมือนห้องน้ำข้างบนมันค่อนข้างใหญ่อะแล้วกลิ่นมันไม่หายบอกไม่ถูกก็เลยนี่เพิ่มมาอีกหนึ่งนะคะเพื่อความหอมเลนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้ค่ะออกจากบ้านที่ไรก็คือเสียเงินตลอด เสร็จแล้วนะคะก็กำลังจะเอาอันนี้มาเก็บพอดีแต่ว่านึกขึ้นได้ว่ามีคอมเมนต์ที่เราเปิดเจอถามว่าอันนี้ ได้จากไหน ลายเขาเรียกลายมันมินิมอลใช่ไหมแล้วก็เป็นโทนน้ำตาลอันนี้ได้จาก Mr. DIY นะคะตอนนั้นว่าจะเอาเป็น prop ถ่าย เครื่องดูดฝุ่นใช่หลายๆคนน่าจะมีผ่านตาผ่านหูผ่านตาบ้างทำเป็นแม่บ้านแม่เรือนอ่ะอันนั้นก็คือเริ่มอินเล็กๆแต่ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะตอนนี้ก็เริ่มอินเยอะนะคะเริ่มจะแบบดูเครื่องครัวนู่นนี่นั่นแต่ว่า ใจอ่ะคือด้วยความที่เราอยากให้มันมินิมอลใช่ไหมแต่เวลาดูเครื่องครัวทุกคนจะเห็นเครื่องครัวที่มันเป็นแบบสีตัดกันปะสีม่วงสีเหลืองแล้วก็เป็นแบบถ้วยอะไรเงี้ยน่ารักน่ารักไม่ไหว ล่าสุดก็คืออดใจไม่ได้คือสั่งสีชมพูไปเดี๋ยวของมาก็ค่อยเห่อกันอันนี้จะเอามาเก็บเห็นพี่ฮอเอามาเก็บในเกะนี้เลยเอามารวมกันมีสองอัน
มีไอ้นี่ด้วยนะครัวจิ๋วครัวจิ๋ว
อะไร ใช่แก้วว่าอยากทำครัวจิ๋วอันนั้นมันทำเล่นปะ
ตัง
แต่ใครจะกินน่ะ